ออยครับ ครับลูก น้องเจ๋งรักครับ
น้องเจ๋งรักใครลูก
น้องเจ๋งรักออยครับ
เราน้องเจ๋งรักออยช่วยไหมลูก
รักออยครับ
ออยช่วยไหม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะลูกนะ
น้องเจ๋งรักครับ
น้องเจ๋งรักใครลูก
ออยสวย
อ้อยช่วย
ช่วยจังหู
โอ้ยเก่ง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 
น้องเจ๋งรักออยครับ
ขอบคุณนะลูกนะ โอ้ยเก่ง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 ไหนไหนน้อง
ร้องเพลงก่อนลูก
เออน้องโปรเจกต์ลองเพลงเอาฟังก่อนเลย
เก้าเก้าเก้า แม่อาบน้ำให้กู
โอ้ยเก่ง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 อันไหนไหนน้องโปรเจกต์นับเลขก่อนแล้วนับเลขก่อนเร็ว สองหนึ่ง หนึ่ง
สอง สองสี่ห้าหกสามสี่แปดเก้า
ชิบ
ร้องเพลงของเก้าเก้าลูก
เออลองเพลงลองเพลง
เก้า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  แม่อาบน้ำให้กู
เอ้ยเก่ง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 
รักรัก
อะไรนะน้องโปรเจกต์อะไรนะคุกกี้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 อะไรนะลองเพลงคุกกี้เร็ว คุกกี้เลยลูกเร็ว เร็วคุกกี้คุกกี้คุกกี้ อ้าว